สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคน ไป จุดชมวิวเขาไผ่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในถนนทางหลวงหมายเลข36นะครับ เส้นนี้มุ่งหน้าไปสู่จังหวัดชลบุรีนะครับแต่ผมจะเลี้ยวซ้ายพา ไปสัตหีบนะครับพาขึ้นทางถนนสาย331นะครับ ตามกันไปดูครับว่าเส้นทางเขาไผ่ตอนนี้เขาปรับถนนใหม่ จะขี่ง่ายหรือว่าขี่ยากยังไงนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับเผื่อใครจะขึ้นไปเที่ยวนะครับ ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในทางหลวงหมายเลข331นะครับ วิ่งตรงไปจะไปอำเภอสัตหีบนะครับเดี๋ยวผมจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับเพื่อจะเข้าไปเขาไผ่นะครับลูกนู้นนะครับ ถ้าเราจะมาจากทางเขาไม้แก้วนะครับ ที่จะวิ่งไป อำเภอสัตหีบนะครับนี่นะครับ ตรงนี้คือทางเข้านะครับนี่ครับ ทางขึ้นไปเขาไผ่นะครับเดี๋ยวมันจะไปยูเทิร์นนะครับด้านหน้านะ ยูเทิร์นด้านหน้าแล้วพาเข้า ซอยเมื่อกี้นะครับที่ผมชี้ให้ดูนะครับ หรือว่าซอยนี้ก็เข้าได้นะครับเข้าได้ทั้งสองซอยนะครับ ใครมาไม่ถูกนะครับหาทางเข้าไม่เจอนะครับดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับพอเรายูเทิร์นกลับมานะครับวิ่งตรงไปก็จะไป เขาไม้แก้วนะครับ หรือก็เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ครับตรงนี้สังเกตนะครับ เขาไม้แก้วครับกิโลเมตรที่8นะครับก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ จะเป็นทางคอนกรีตนะครับวิ่งเข้ามา นู่นครับ บน ข้างหลังป่ายางนะครับก็จะเป็นข้างหลังก็วิ่งตรงมาเลยครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับก็ลงจากทางคอนกรีตนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปเลยนะครับ รถที่ผมมาวันนี้เป็น KLX นะครับ230นะครับแต่ผมว่ารถอะไรก็น่าจะขึ้นได้นะครับเป็น รถแม่บ้านก็น่าจะมาได้นะครับตอนนี้เขา ได้ ปรับเส้นทางใหม่นะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับ ขี่ไม่ยากนะครับ ผมก็จะพาขี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ขี่เร็วมากนะ จุดนี้ถ้าเป็นกระบะโรเตี้ยจะลำบากหน่อยนะครับผมว่า นี่นะครับจุดนี้นะ นะครับพอมาถึงตรงนี้เราก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปโน่นนะครับ ก็วิ่งไปตาม ร่องต้นยางได้เลยนะครับ เลือกขึ้นได้นะครับทุกช่องเลยนะครับ มีหลายช่องนะครับผมขึ้นช่องแรก ช่องแรกจะขึ้นยากหน่อยนะครับเพราะว่าทาง มันเป็นหลุมลึกนะครับนี่ครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าไปทางซ้ายจะไปเนินเกือกม้านะครับ ผมแนะนำให้วิ่งตรงไปเลยนะครับตรงไปนี้นะ ฝั่งขวาเลยนะครับขึ้นไปจุดชมวิวเขาไผ่เลยนะครับ ตรงนี้จะไปเนินเกือกม้านะครับ ฝั่งขวาก็ขึ้นเนินเกือกม้าได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับจุดนี้นะครับเขาเรียกเนินเกือกม้านะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายจะขึ้นไปเนินนี้นะครับ แล้วก็ขี่ลงมาตรงนี้แต่ถ้ามาทางนี้เราสามารถขี่ขึ้นได้หรือขี่ขึ้นทางนู้นก็ได้นะครับมีขึ้นได้สองทางนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ ขึ้นไปยังจุดชมวิวเขาไผ่นะครับเส้นนี้ครับ แต่มาวันหยุดให้ระวังหน่อยนะครับเพราะว่า เขาจะมีรถสวนลงมาด้วยนะครับอย่างมีมอเตอร์ไซค์ อันตรายนะครับเดี๋ยวชนกันนะครับ ทางตอนนี้ขึ้นง่ายนะครับเนินนี้ที่ว่าเมื่อก่อนขึ้นยากมากเลยครับเนินนี้ ครับพอมาถึงตรงนี้ เราก็จะเลี้ยวขวาขึ้นไป จุดชมวิวเขาไผ่นะครับเนี่ยครับเนินที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้ เนินนี้ ครับเดี๋ยว เราก็จะตรงขึ้นไปจุดชมวิวนะครับ ตอนนี้ผมว่า ทางขี่ขึ้นง่ายนะครับสำหรับมอไซค์นะ แล้วก็จุดนี้ เลี้ยวขวาไปก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับที่จะมีศาลตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฝั่งซ้ายก่อนนะครับที่มีธงนะครับ ที่มองไปเห็นพัทยานะครับ จุดนี้เขาจะมีธงปักอยู่นะครับเป็นจุดชมวิวเขาไผ่ ครับตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่าจุดชมวิวเขาไผ่นะครับ นี่ครับจุดนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้สามารถลงเต็นท์ได้นะครับ ตอนเย็นๆนะครับมานั่งตรงนี้ผมว่า อากาศดีนะครับ มองไปตรงโน้นจะเป็นพัทยานะครับ นี่ครับจุดนี้ครับที่มีธงนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ ลานก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ จุดชมวิวเขาไผ่ จุดที่มีธงนะครับจุดที่มีธงปักตรงนี้นะ อีกจุดหนึ่งจะอยู่ ทางด้านฝั่งโน้นนะครับ แต่ผมจะไม่ได้พาไปดูนะครับฝั่งโน้นเดี๋ยวผมจะพาลง ขวาไปตรงนี้แล้วก็ไปน้ำตกนะครับเดินทางกันต่อนะครับไปสู่ยังน้ำตกโกงม้าตายนะครับ ตรงนี้เป็นทางที่เราขึ้นมานะครับ แต่ขากลับเราจะกลับไปทางนี้นะ เพราะว่าจะลงไปน้ำตกนะครับ มีพี่ๆเขาขี่ขึ้นมาเขาบอกว่าทางเส้นนี้ขี่สนุกนะครับตอนนี้ เพราะว่าเขาได้ปรับถนนใหม่แต่ผมว่าก็ เมื่อใหม่อย่างผมก็ เอาเรื่องอยู่นะ ทางก็จะประมาณนี้นะครับ รถแม่บ้านก็มาได้ครับนี่ครับเนินไฮไลท์เลยครับเนินนี้ ถ้าใครลงเนินนี้ได้แบบง่ายๆแบบไม่ล้มก็ ถือว่าก็ไปได้ครับนี่ครับ เป็นเนินไฮไลท์เลย ครับ ผ่านเนินนี้มาก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่เหลือผมว่าก็น่าจะเป็นเนินแบบธรรมดานะครับ โอ้ ก้อนหินกระเด็นใส่หน้ารถนะ ขี่คนเดียวผมก็จะไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเผื่อรถล้มเดี๋ยวไม่มีใครเจอนะครับเผื่อ ลงผิดท่านะครับ เดี๋ยวรถทับขามาไม่มีใครช่วยยกนะครับเดี๋ยวเนินนี้ก็ชันอยู่เหมือนกันนะครับเนินนี้ เป็นเส้นทางที่จะไปน้ำตกกกหมาตายนะครับ ทางก็เริ่มจะ เป็นร่องน้ำแล้วนะครับเขาเกลียดไปน่าจะ หลายวันหรือว่าหลายอาทิตย์แล้วนะครับ พออาทิตย์แรกๆที่ผมมา ทางเส้นนี้ก็ยังเรียบๆอยู่เลยนะครับตอนนี้เป็นร่องน้ำแล้วนะครับขี่มาก็ให้ระวังนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับแต่มือตึงก็ขี่สนุกเลยครับถ้าเกิดทางแบบนี้ อย่างมือใหม่อย่างผมเนี่ย ตรงเนี้ย ก็สามารถลงไปได้นะครับสายมือเนี่ยแต่ผมจะพาไปลงข้างหน้าแล้วนะครับ พาไปลงทางง่ายๆครับเพราะว่าผม <laughs> ชอบไปทางง่ายๆ ไม่ใช่สายโหดนะครับเนี่ย โอ้ โห เกือบไปแล้ว ถ้าไม่เบรกเมื่อกี้ตกร่องน้ำแน่นอนเลยครับ ถ้าใครขี่เที่ยววันหยุดนะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ให้ฟังเสียงรถเขาด้วยนะครับเผื่อมีรถสวนลงมานะครับ จะเบียดมันเดียวได้นะครับเดี๋ยวบวกกันนะครับ เพราะว่า มีทั้งทาง มีทั้งรถขึ้นมาแล้วก็รถลงนะครับ ทางเส้นนี้ เขาไม่ได้ขี่ลงอย่างเดียวนะครับ ทางก็จะประมาณนี้นะครับ รถขับสองก็น่าจะมาลำบากนะครับถ้าเป็นรถกระบะนะ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มาได้ทุกยี่ห้อครับ ออโตเมติกก็มาได้นะครับ โอ้ยตรงนี้เลย ตรงไปก็ไปได้นะครับตรงไปแล้วก็จะอ้อมมาหากันเหมือนเดิมนะครับแต่ผมจะไปทางลัดเลยนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้เลย นี่ครับ ก็จะออกมาตรงนี้นะครับ ทางเมื่อกี้นะครับแล้ววนมาออกมานี่แต่ผม มาทางลัดนะครับไม่อยากอ้อมนะครับ ทัวร์เขาไผ่นะครับทริปนี้ จากจุดชมวิวมายังน้ำตกโกกหมาตาย สวัสดีครับ นี่ก็น่าจะมาจากทางน้ำตกนะครับ เวฟนะครับเวฟตัวแรงนะครับ โอ้โห วันนี้น่าจะมีคนมาขี่เยอะนะครับดูตามถนนแล้ว รอยเต็มเลย เฮ้ย เรียบร้อย โอ้ รถผมเบรก มีปัญหาอีกแล้วเบรกหลังครับ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวผมต้องไปจอดให้เบรกเย็นนะครับ ไม่รู้ตอนลงเนินมาแล้วผมใส่รองเท้าวิบาก อาจจะไม่ชินนะครับแล้ว เท้ามันไปแตะเบรกอยู่ตลอดเวลานะครับ โอ้เรียบร้อยเลยเบรกหลังไม่มี นี่ว่าถึงแล้วนะครับน้ำตกกกหมาตายนะครับ บรรยากาศที่น้ำตกกกหมาตายเขาไผ่พัทยานะครับ